สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีแล้วนะคะ วันนี้มีรถไถฟอร์ด 6600 เสื้อลายนะคะ มานำเสนอนะคะ ตัวนี้จะมีอุปกรณ์ใบมีดดันหน้าไคเฮงหลีนะคะ และหาง3อุปกรณ์ครบพร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ จะส่งฟรี 300 กิโลเมตร ตัวนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ 230,000 บาทนะคะ หากสนใจรบกวนโทรสอบถาม 065 047 0370 081 729 4501 หรือสนใจเข้ามารับชมสินค้าและทดลองขับได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ รถพร้อมใช้งานค่ะ ย้ำนะคะ สนใจโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 065 047 0370 081 729 4501 นะคะ ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ยินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ